ใช่ครับทุกคนและรูปที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นั่นก็คือผมเองครับ ใช่ครับ ผมเป็นเด็กที่หมอบอกว่าอาจจะไม่มีวันโตเหมือนคนอื่นครับ ผมเกิดมาพร้อมกับโรคพันธุกรรมหายากนะครับ ชื่อว่าโรค Russell Silver Syndrome ซึ่งโรคพันธุกรรมเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ผมเนี่ยตัวเล็กโตช้า แล้วก็ร่างกายซ้ายขวาเนี่ยโตไม่เท่ากัน โตไม่พร้อมกัน อีกทั้งพวกอวัยวะต่างๆภายในเนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ 100% ครับ อีกทั้งนะครับผมก็ยังป่วยเป็นโรคต่อมไร้ท่อ ซึ่งโรคนี้มันก็จะทำให้ร่างกายผมเนี่ยไม่สามารถสร้างหรือผลิตฮอร์โมนหลายๆตัวเองได้นะครับจนทำให้ผมเนี่ยต้องมีการฉีดฮอร์โมนตัวนั้นเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ซึ่งถามว่าผมเหนื่อยไหม ผมท้อไหม ใช่ครับ ผมเหนื่อย ผมท้อ เพราะว่าทุกครั้งที่ไปหาหมอเนี่ย ผมจะต้องเจ็บตัวตลอด ต้องโดนเจาะเลือดมั่งฉีดยาผ่าตัดอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่อยากทำ แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่สมองผมเนี่ยไม่ได้ป่วยเหมือนร่างกาย ผมก็เลยมาโฟกัสสิ่งดีๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากกว่านั่นเองครับ แล้วก็ด้วยจากคอมเมนต์ของคุณหมอนะครับ ที่เขาแนะนำให้แม่ผมเนี่ยลองคุยกับผมเป็นภาษาอังกฤษดู เพื่อที่เขาเนี่ยจะดูพัฒนาการทางสมองของผมนะครับว่าเป็นยังไงพัฒนาการทางสติปัญญาเนี่ยหลังจากนั้นที่ทุกคนหลายคนก็อาจจะทราบครับว่าผมเนี่ยก็เติบโตมาเป็นเด็ก2ภาษา ผมก็เลยไปต่อยอดภาษาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน หรือว่าภาษาฝรั่งเศส แต่เห็นว่าผมเนี่ยพูดได้ทั้ง4ภาษานั่นก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสครับ ชีวิตในโรงเรียนของผมเนี่ยผมก็เริ่มต้นมาจากโรงเรียนรัฐบาลนะครับ โรงเรียนวัดเลยก็ได้อะโรงเรียนวัด แล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นโรงเรียน2ภาษาแล้วก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ลองตัดสินใจเนี่ยไปสอบเทียบวุฒิ GED แล้วก็ตอนนี้ผมก็จบม.6 อย่างเป็นทางการแล้วครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าๆออกๆโรงพยาบาลเป็นตลอดชีวิตเลย จนทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาก็มองว่าชีวิตผมเนี่ยมันก็คงอยู่แค่นี้แหละ มันคงไปไหนไกลมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ แล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยไปสอบ GED มานะครับ แล้วก็ได้วุฒิจบม.6 ภายใน2เดือนเนี่ย มันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความสนใจเนาะ แล้วก็อยากรู้ว่าผมทำได้ยังไงในการที่จะเรียนจบม.6 ภายใน2เดือน ชีวิตผมกว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ มันไม่ได้ง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปที่ผมจะไม่สามารถผ่านมันมาได้ครับ คนเราเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องหรอกครับแค่เรารู้ว่าเรามีศักยภาพในด้านไหน และพยายามพัฒนาศักยภาพนั้นในทุกๆวันให้มันดียิ่งๆขึ้นไป สักวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จในแบบฉบับที่เราเป็น ผมต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจของทุกๆคนเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ผม และผมก็ขอส่งกำลังใจนี้ไปให้ทุกๆคนเหมือนกันครับ